สวัสดีครับช่างบอสลำลูกกาครับ วันนี้เรามารีวิวนะครับ วิธีงานถอดล้าง แอร์ไดกิ้นครับ ตัวนี้นะครับไม่เคยถอดแบบถอดเปลือยมาก่อนนะครับ ลูกค้าเพิ่งเจอช่างบอสครั้งแรกนะครับ สภาพที่ถอดออกมาก็เลยเน่าแบบนี้นะครับ ถอดออกมาลูกค้าตกใจพอสมควรนะครับ ว่าทำไม แอร์ของเขาที่ล้างเป็นประจำนะครับ ทำไมมีคราบเมือกแบบนี้นะครับ ทำไมฝุ่นเกาะหนาขนาดนี้นะครับ ทั้งๆที่ blower ก็ยังดูสะอาดเห็นไหม นะครับ แต่แอร์ข้างในนะครับ ก็จะเน่าแบบนี้เลย ดูที่คอยล์เย็นนะครับ คอยล์เย็น ด้านนอกก็มีฝุ่นตามการใช้งานปกติครับ แต่ด้านในนะครับ ด้านในจะเป็นเม็ดเมือกแบบนี้เลย เห็นไหมครับ นี่คือสภาพก่อนล้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าช่างบอสจะทำให้ได้ดีแค่ไหนนะครับ จากแอร์ที่สกปรกเมื่อกี้นะครับ ช่างบอสก็ นำไปล้างไปทำความสะอาด แอร์ก็กลับมาใหม่เหมือนเดิมนะครับ มาดูกันว่าน้ำสีอะไรนะครับ แน่นอน ครับดูสีของน้ำนะครับดำมากๆ ตอนนี้ช่างก็ทำการล้างอยู่นะครับ แล้วก็มีฟิลเตอร์บอร์ดนะครับคุมให้ให้น้ำกระเด็นโดนฝ้านะครับ ผ้าใบนะครับปูพื้นเรียบร้อยนะครับ ดูสภาพน้ำนะครับ ถังที่สองนะ ถังที่สองก็ สีเริ่มดีขึ้นนะครับ นี่คือย้ำนะครับว่าถังที่สองแล้ว นะครับ เห็นไหมถังแรกถังแรกเราไปเททิ้งแล้วนะครับคราบดำมากๆ ถังที่สองก็สีดีขึ้นครับ ช่างก็กำลังล้วงด้านในนะครับ ถ้าเราไม่ล้วงด้านในมันก็ออกไม่หมดเนาะ สิบห้าเจ็ดหกหกเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับงานล้างแอร์ไดกิ้นแบบถอดเปลือยนะครับ ประกอบเครื่อง test เสียงลมเงียบขึ้นเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ลมแรงนะครับพุ่งได้ไกล ติดต่อช่างบอสได้นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สี่ นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สี่ วันนี้ช่างบอสลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ